ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผมอยู่กับโรงงานน้ำตาลสุรินทร์นะครับ วันนี้เราวิ่งมารอบสองนะครับผม ยังไม่ได้เข้าเลย ยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยครับ มาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าครับ อันนี้ก็ เย็นแล้ว สิบเจ็ดจะสิบแปดแล้วครับ รถก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ก็ อันนี้ก็รถเกษตรครับ รถเกษตรก็ เงียบกริบเลย ไม่มีสตาร์ท ไม่มีขยับ ก็เดินดูกันครับ โอ้ ลุงเบาซื้อน้ำมาเป็นแพ็คเลย เจ้าของไปไหนแล้ว ลุกไปไหนแล้วนี่ จากที่เราอยู่ยืนข้างหน้าเรามายืนดูข้างหลังบ้างครับ รถไม่ขยับเลย เงียบกริบ ไม่มีติดโครงติดเครื่องเลย รถ หกล้อ อันนี้ก็สิบล้อ ไม่รู้ว่ารอบหนึ่งเข้าไปหมดหรือยังครับ ถ้ารอบหนึ่งเข้าไปหมดแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรอบสอง เดี๋ยวเรามาดูแถวนี้ครับ ว่าเป็นรอบอะไร อันนี้ครับเราก็ เดินดูกันครับ รถก็มาเรื่อยๆครับ โรงงานบอกว่ารอบสองจะ ได้ เข้า ก็เงียบกริบครับคอยอยู่ตอนนี้ รถเกษตรก็ เต็ม ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ดูแต่รถจอดนี่แหละ โอ้ โหใส่ใส่ออยเข้าออกเข้าออก จานโอนี่ใส่ไม่เสมอเลย ดูสิครับ อันนี้เกษตรนะครับดู ใส่มาโอ้โห เกษตรตุกๆใส่ไหนได้เยอะนะครับสิบเอ็ด สิบสองตันนะ ตา ตานอนแล้วก็ลุกไปกินข้าว กินข้าวแล้วก็มานอน
ไม่รู้ได้ยังไงเนาะ
ไม่ได้ลงสักที โอ้
อ้วนแล้ว
<laughs> นี่ครับ อันนี้เป็นสลิงครับสลิงยก ได้เวลากินข้าวอีกแล้วตา
เออมันมาห้าทุ่ม
ห้าทุ่มบ่ โอ้ นี่ แต่รถสลิงรถสลิงก็ต้องมาจอดคอยคิวด้วย <laughs> แทนที่จะปล่อยให้ไปยกเลย ต้องมาคอยคิวเหมือนกัน ดูเป็นแถวเลยครับอันนี้สลิงอย่างเดียวแถวนี้ ดูเลยครับนั่งแบบ คุยกัน นู่น ขนาดไม่มีโรบาก็ยังมาครับ อันนี้ก็คุยกัน นั่งคุยกันแบบ เป็น
ไปทางไหนก็ไม่ได้
<laughs> อ่าคุยอ่าคุย มีอะไรก็คุยกันเดี๋ยวจะได้ไปกินข้าว
เฮ็ดคลิปเดียวได้เนี่ยโอ้
<laughs> จะคุยคุยแล้วก็ไปกินข้าวกินข้าวแล้วก็จะได้มานอน
รถมันติดเนาะ
<laughs>
จังได๋ได้
เฮ้ยมึงจะถ่ายดิเมียกูเห็น
เอ้ยไม่ได้ต้องต้องถ่ายให้เห็นนี่แหละ เอออาจเป็นหลักฐานนี่
ขึ้นนะขึ้นเทิงหลังคาเลยบุรุษ
โอ
ถ่ายเบิ่งว่ารถมันเป็นจังไดมันติดจังไดเดี๋ยวติดโดนติดขัดติดแน่
้ย เออเลย นี่
ตอนนี้ไลฟ์สดนะครับ
แต่ว่า
ตอนนี้
นี่
บ่ไล่สดเราลงคลิปเดียวหมดแล้ว
<laughs> อันนี้อันนี้นี่แบบมานี่ทำไมว่าชอบมาโรงน้ำตาลนี่มานี่มานั่งคุยมานั่งจิ๊บนี่โอ้ย <laughs> โอ
มีคนมักมีคนเจ้าของมีคนมัก้ จะเป็น
เออ
ดีแล้วดีแล้ว
จำเป็นตรงว่า
ไอตอนที่เขาให้ไปลงนี่ไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่แบบ
แต่ว่ามาเนี่ยถูกไปลง
รอรอ
รอ
แก่ไม่ได้
พูดอ่ะพูดอ่ะมองมักอยู่ข้างหลัง
เออเลยอะโอ้ไอตรงนั้นไม่ได้ไอตรงนั้นเดี๋ยวตำรวจเห็น
อันนี้มองนี้มองมองพูดมองนี้ อ๋ออ๋อ
<laughs>
ไปได้ไปไม่ได้เห็นว่า
เออ สบายเลยคนมาโรงน้ำตาลดูสิ
ยังน้อยดีดกินได้บ่เนี่ย
เลยว่าลำบาก
ออกไม่เป็น
โอ
ลูกตาลบ่เสียดอก้
ย
สบายแหม
พอ
ไม่ได้ลำบากอย่างเลย
พอลงเสร็จก็รีบไปใส่อ้อยมาอีก โอ
ไปได้ก็ฝากมานี่
้
พวกแรก
โอ้ยช่วยเขาดิ เปนอนนี่เมียก้อย
เออ อ่ะเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
เมียก้อย นอนยังนอนยัง